มีตัว
ว่าแน่ตายไปแน่ แอ อ้าวพี่แอมแล้วมายิงข้างบนยิงอ่ะแอ สวยตาย
เจ้ามาดิ
ตายไอโอมาจีตายไปแน่ตายไปแน่อ้าอ้าอ้า
อะไรวะเบง
มันใส่เสื้อเอเลยไอ้เด็กอลาว
มาใส่เสื้ออะไร โอเค ไอเอเอเอมึงโดนแน่นอนเอ
เออใส่เสื้อเด็กอลาวเลย
เอ เออเดี๋ยวรู้เรื่องเลย
เอ้ยเดี๋ยวมึงรู้เรื่องเลยมึงตายที่แรกแน่มันเมื่อกี้อ่ะ ไป อ่าถึงพอดีเป๊ะ มันได้เรื่อยแต่อลาว
ขอแบบเป๊ะๆหน่อยนะน้อง
ได้ครับพี่ครับ
ไม่ถึงอีกแล้ว ไม่ถึงแล้ว
ถึงฝั่งนี้ไง มาเห็นไหมคำนวณมาแล้วเป๊ะๆ
มีใครลงไหม
มีมีบนฟ้าบนฟ้าเสื้อแดงเสื้อแดง
ไหนวะ
บนฟ้าเลย มันน่าจะลงหลังคา
กดซับอะไรครับน้องไม่มีครับถ้ามีก็ขึ้นดิครับ
ดาวไหม
โอ้โห ไม่ดาวเฉยเล
อ้าวทำไมไม่ดาวล่ะ
ย โอ้ยอะไรวะ ลูกครับพีเอ็มโอเคครับ
ตัวเดียวใช่ไหม
ตัวเดียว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  ตอนนี้มันต้องถูกชิงธงไว้ตอนนี้ต้องที่หนึ่งให้ได้
ไปตอนนี้ต้องเอาต้องเอาเรื่องที่หนึ่งต้องเล่นระมัดระวังที่สุดในรถ
ตอนนี้ขอตอนนี้ตอนนี้ขอตอนนี้ขอเลย ขอแชมป์เลยแล้วกัน เนี่ยมันมีคนเก็บของไปแล้วเนี่ยไอ้จ๊อด
มันหายก็ไม่มีคนลงเสื้อแดงไง
อ้าวแล้วมึงบอกกูว่ามันมันมันอยู่ข้างบนไม่ใช่หรอ เนี่ยมันเก็บของไปหมดแล้วเนี่ย
แต่เขามาลงมาข้างล่าง จอดหรือเปล่า มันไม่ไหนวะ
อ้าวมันเก็บ มีชิปเปล่ามีชิปเปล่า
มี เอาตาเอามีอันหนึ่งมา คืนนี้เลยพี่แอมบอกว่าล่าไอเต็กออลาวเริ่มสิงคโปร์อ่า รถเขาไม่มีให้ขี่แล้วนะ
ตามล่า Attack All Around
ได้
อ่า
อ่าขี่รถคันนี้ไหม
ชื่อคลิปก็ได้แล้ว ตามล่า Attack All Around นะคนดู
สวัสดีครับพี่จอร์จีอะไรครับปืนใหญ่แต่ไม่อ๋อไม่เอาไม่พูดถึงนะฟุตบอล
ไม่มีดาวฟรีกันเลยเหรอทุกคน ไปตามล่าแอคแท็กออลาวกันไป
เราฟรีพี่น้อยจะสอยอย่างประหยัดพาเมืองนี้ไปเลยครับ
ตอนนี้ต้องแชมป์เว้ย
ได้กินได้กินได้กินรอบนี้
ตามล่าแอคแท็กออลาวมาดิ
เออ
เออมึงปักธงเหรอ
เอ อบักตรงเหรอหน้าเหรอ
มึงโดนแน่ เฮ้มึงโดนแน่แค่นั้นแหละ
เฮ้ย มึงโดนแอคแน่
มึงโดนแอคแน่ กูปักธงใส่หัวมึงแน่มึงคอยดู
แม่ เอ
มึงอย่าฆ่าละกันกูจะเอาธงเนี่ยกระทืบหน้ามึงเลย
เอ เอ เฮ้ยขวาขวา
ไอ้จอยมีคนจริงไอ้จอยมีคนจริงอ่าไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละใช่เปล่า
อ่า ไอ้นี่แหละนี่แหละนี่แหละเจ้าเบาเดี๋ยว
นี่ไงมาดิ
เอ
แดงแป๊ดไปหนึ่งตัวด
อ้าวิ
ไอ้จอยมีคนดิ
อ้าวหัวแตกก็ได้
มาดิ
ก็มาแน่
มาดิ
ไอ้เดี๋ยวเราเปล่ามึงอะไอ้บอกมาไป
มาดิ มึงใช้แท็กออลาเปล่าน้อง
ไอ้รู้จักหรือเปล่ามาที่เดียวกันหรือเปล่า
นี่ปักธงไปหนึ่งทีดิมาดิ
ไม่ต้องกดไลค์ไม่ต้องกดไลค์บอกผมมันกินอยู่แล้ว
ไม่ต้องกดไลค์ครับน้อง ปักธงไปหนึ่งทีดิมาดิ
หัวหัก เออหัวหักเลยเมื่อกี้อะ
นี่ เจอของจริงไงพวกเนี้ยมาเจอของจริง
โอ้โห ไปต่อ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 ครับล่าต่อครับเอ็น
ไป โรยต่อน้อง Attack All Around อยู่ไหนเมื่อกี้ไม่ใช่มันใส่เสื้อนักโทษเนี่ย
เออไม่ได้ไม่ได้ ไอ้ดูรถที่เราขี่น่าโดนยิงหัวมากเลยเปลี่ยนรถไหม
อ่า ไปได้มาใส่มาใส่ใส่มือน้อง
โอเค ไป
โอเคขี่ไปเลยน้องอ่านี่แหละ
มาได้มาได้ มันชื่ออะไรวะตัวบักตรงเมื่อกี้ลืมดูชื่อดิพี่
ลืมดูชื่อมันเหมือนกันไม่รู้มันยังอยู่หรือเปล่า
ใช่
ไปได้รถแล้วครับ
ชื่อบุญก้อนหรือเปล่าชื่อบุญก้อนหรือเปล่า
รอดูเลย รอดูเลย
ไปท้ายเลยกันมีคนวิ่งนี่ จึ๊บจึ๊บฮึบฮึบ ฮึบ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  ฮึบ สวัสดีครับพี่เอ็มชอบกินกล้วย
เพียมปักธง
พี่จอยพี่อนงกันเหรอพี่อนงเป็นพี่จอยครับ
ช่วยหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวปักธงใส่มันเลย
พี่มาดิมาได้เลยพี่เอ็มเอ้ามาดิมา
ไอ้มีคนดีมาไอ้ตัวนี้มา
มาดิมาไอ้ตอนนี้หรือเปล่าไอ้ตอนนี้หรือเปล่าเอาไปเลยเอาจะไปโดน
ไอ้ตัวนี้มาน้อง
เอ้าบางโตบางโตไปก่อน
แตกแปดมาดิ
มึงเดี๋ยวเพื่อนมาเพื่อนมันดีดมาแน่เอาเพื่อนมันดีดมาใจมึงก็เปล่าบางโตเมื่อกี้อ่ะ
มึงหรือเปล่ามึงหรือเปล่ามึงหรือเปล่าฮะ มึงหรือเปล่ามาดิ
มึงก็เปล่าบางโตเมื่อกี้ไอ้น้องอ่า
มาดิ เม็ดเดียวแตกแดงแปดมาดิ
อู้ ว้าว
แตกแปดมาดิ
อ้าวบางโตเมื่อกี้ไอ้น้องอ่า
มาดิเม็ดเดียวแตกแดงแปด
ไหนเพื่อนไหนเพื่อนบอดีดมาเพื่อนอ่ะบอดีดมา เปลี่ยนเปลี่ยนไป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 หาเพื่อนมัน
มันตายแล้วครับนี่ไงกูยิงไปแล้วนี่ไงปักธงตรงนี้ไง
เพื่อนมันอ่ะ
นี่ปักไปอีกหนึ่งทีนี่ไงปักตรงนี้ไงนี่ไง
อ้าว อ้าว
ก็ไว้เม็ดเดียวเมื่อกี้
อ้าว อ้าวมันติดตามมาเหรออ้าว
เออ
อ้าว ยังไม่เจอยังไม่เจอยังไม่เจอ มาแล้วสวัสดีพี่ดุตรีดุตรีดา
ข้างหน้าไม่กดรับหน้าเบื่อมึงอ่ะรั่ว ไม่ใช่อะไรหรอก
อ่า
เอ้ยจอจอจอ กดกดไอ้นี่โซนี่เผื่อเจอเผื่อเจอล่าล่าล่า
โอเคโอเคมันชื่ออะไรจำได้เปล่า
เออ ไม่รู้มันชื่ออะไรแต่ว่าไปเจอมันใส่ชื่อแถวนั้นก็เล่นแม่แรงเลย
เอ๊ะ ชื่อคล้ายๆเราชื่อคล้ายๆชื่อคล้ายๆเพียมเพียมเปิดเปิดเอาแล้ว มันชื่ออะไรเพียมมันชื่ออะไรเพียมดูแบบไหนมันชื่ออะไร
เอาไปดิ ดูดิ มันชื่อโอ้ชื่อยาวเกิน your name what's your name what's your name
วัตถุดิบ
what's your name
อืมใช่หรือเปล่าวะ
พ่อมึงตายมันบอกงี้
ไม่ได้
เอาไม่ใช่เหรอ
วัตถุดิบคุณชื่ออะไร
อ๋อโอเค
ไหนวะห้องน้ำ
เฮ้ยมันอยู่บนบ้านนี่แหละ
ห้องน้ำ
เอาห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำบนบ้านเหรอวะ มันจะปาระเบิดขึ้นบนบ้านนะ ตุ้ม โดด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 
มาดิ
อะไรบักโดนใจมาแน่ เอ
เฮีย
๊
นั่งทำอะไรครับน้อง
อ่ามึงรู้จักกันเปล่า
เฮ้ยมีคนมาจอยมีคนมา
เฮ้ยขวาขวาขวาก่อนขวาก่อน ขึ้นรถดีกว่าขึ้นรถดีกว่าขึ้นรถดีกว่าไปขึ้นรถดีกว่าไปเร็ว
โผล่มาดิ มันไม่กล้าวัดกับเราอ่ะ
ไปไหนก่อน
นี่เอาซ้ายเอาซ้ายเอาหน้าเราก่อนนี่เอาหน้าเราก่อนเลย
ได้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 ใกล้ๆเลย
มาดิ
มึงมาแล้ว
มึงโดนแน่
มึงมาแล้วมึงมาแล้วมึงมาแล้ว
ไอ้ตัวนี้แหละเอาตัวนี้แหละไอ้มันออกมาแล้วจอยมันออกมาแล้ว
แกมาได้เหรอ
อ่า
อ่า ปะตอย
ปักตรงไปน้องมาดิมาดิ
อ่ะ อ่า มึงเก่งมาใจเหรอมึงเก่งมาใจเหรอ
เอ อ
อ๋อ
ใครบอกแล้วอย่ามาปักธงใส่หน้าพวกพี่ครับน้อง
ได้ก็จะทำไม
พวกพี่ก็จะตามล่าอย่างนี้แหละ
ก็จะทำมาก็ทำไมกูตอนนี้คือเอาจริงมึงตายก็ดี
เออ เออ เออมึงมาสิ
เอ๊ะ
มึงแน่จริงมึงก็ต่อยกูส
เอ๊ะเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้เลยอ้าวทำอะไรอยู่อ่านอนนอนนอน
ิ อ่า เอาทำอะไรเอาทำอะไรอ่านอนทำอะไรครับอ่า
นอนอะไรอะไร อ่ะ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 
เฮีย
อ่ะ ไม่มอบเหรอมอบเดี๋ยวรถมาแล้วมาแล้วมาเดี๋ยวขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนแล้วมา
มอบเหรอ
อ้าวมาทำไมมาทำไมมาทำไม มันมาทำไมวะ
มาทำไมให้อายบ้านนาลานวลน้องโอ้ยมันเอาไว้วอไหมโอ้ยโดนยิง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 
อ้าวเบียม อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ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 
ไอ้จอจอขึ้นรถจอขึ้นรถไป
ต้องเอากันนู้นต้องเอากันนู้น
เร็ว ไปเอาไป โอ้ยคันนี้จะแปลกไอ้จอด
ไปกันนู้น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 
ไปเอาคันรถ สามสองหนึ่งไปขึ้นรถ
ไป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 
เร็วเร็ว
โอ้อะไรติดจะไป
เอาใจเลย
อ้า อ้า มากันด้วยมากันด้วยออกก่อนออกก่อน
อุ้ยไม่โดนหัวไม่เลย อ้าเด็กเป็
ดูว่าตอนนี้เหรอตอนนี้เหรอเมื่อกี้อ่ะตอนนี้เหรอ
ด ไอ้ตัวนี้หรอทำทรงตึงหรอ
อืม
ขออนุญาตเด็กแป๊ดนะครับน้อง
อืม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 
เฮ้ยกูขึ้นรถอยู่น้องยิงกูไม่โดนหรอกเอ้ย
อ้าว
ไอ้คุณโดนยิงจากไหนอะ ไอ้กูโดนยิงจากไหนอ่ะเอ้า เอานี่ไงตัวนี้ไงเอ็กเทคออเรา ไอ้เอ็กเทคออเราสองตัวเลยเนี่ย
อ้าว เดี๋ยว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 เจออีกแล้ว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 ไอ้ไอ้ไอ้
ไอ้นี่นี่ไอ้นี่นี่นี่ไอ้ไอ้ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ไอ้ตีเดิมตีเดิม ไอ้ตัวนี้แหละ
ไอ้มันตามมาเหรอมันตามมาเลยเหรอ
ไอ้ตัวนี้แหละไอ้ตัวนี้แหละไอ้ไอ้แท็กออเรา
โอ้ย
อ้าวได้ดิมึงอ้าอ้ามึงอยากเจอมาดิมาดิ
อ้าวมันที่เดิมเลยอะว่ะ อ้าวมันก็มาดิ
อ่าได้ เฮ้อ
เจออีกแล้ว
ตอนนี้แหละกูจะแก้แค้นมึงคอยดู
นะไม่ยอม ไม่ยอมแบบเมื่อกี้นะ
ตอนนี้เอาตอนนี้เอามันเลยน้องเชื่อพี่
โอเค
พี่จะไม่ไม่ออมมือแล้วพี่เอาจริงเลย มา ได้แก้มือแล้วว่าไอ้แท็กโอลาวว่า มาดิ
เมื่อกี้เดือฟาดเมื่อกี้เดือฟาด
มึงปักธงใส่ใครฮะ
สวัสดีจอร์จสวัสดีครับทำไมใส่เสื้อแบบนี้
มึงปักธงใส่ใคร เดี๋ยวมึงเจอของจริงแค่นั้นแหละ
ทำไมเหรอ แล้วใส่เสื้อตัวนี้ไม่ได้เหรอ
ไปพูดพร่ำทำเพลงเฮ้ ได้เวลาสนุกแล้วสิ ได้เวลาสนุกแล้วสิได้เวลาสนุกแล้วสิ
<laughs> เอ้ยมันยอมกดออกมาเลยนะพี่เอ็มมันจะมาเอาเราเนี่ย
เออมันกดออก ใช่มันกดออกเพื่อมาดัก stream เราอ่ะเราเล่นมันเลยดีกว่าน้อง
เอามาเลยดีกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยไป
ไป ขออนุญาตเอาจริงนะครับคุณดูนะถ้าพี่ ยิงแต่แดงแป๊ดแดงแป๊ดก็อย่ากดรายงานอย่ากดส่ง จี เอ็ม นะครับผมนะไม่งั้นเดี๋ยวพี่จะโดนแบนนะครับผม
เฮ้ยข้างล่างอะไรอ่ะข้างล่างคืออะไรอ่ะข้างล่างจะดีด
เอาข้างล่างมันโง่ไง
จะดีดเข้าบ้านเหรอข้างล่างอ่ะเอามันถึงนะพี่เอ็มมันดีดได้นะพี่เอ็ม
เอา
จะหมายแล้วมันมันโง่เราโง่ว่ะแม่ง
ชิบหายดิใช่อย่างเงี้ย มันโดดไปยังวะ
ยัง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 ไม่โดดมามันขึ้นเครื่องแล้วมันขึ้นเครื่องแล้วมันขึ้นยายมันขึ้นยายเฟรมแล้ว
ดูไว้ดูหลังคาไว้ด้วยน้องเผื่อมันโดดขึ้นหลังคา
อ้า
ไอ้ ชิบหาย
อ้า
ไอ้จอมันจะตายจอมันจะตาย
อยู่ไหนตรงไหน
ดาวมาดิ
ดูไว้มันก็มาแน่มันก็มาเดี๋ยวเบิ้ลมาพี่เดี๋ยวเบิ้ลมามันเก็บปืนแล้วมันจะวิ่งตัวไปเลยว่ะเอาเรื่องว่ะ
มาดิ
พิมพ์รีบก่อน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 มันยาก่อน สวยสวยสวยมากมันก็มาแน่มันก็มาแน่เออ
มึงก็มาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิ
ตานี้ยังไงมันก็โดนจอกับพีเอ็มตาเนี้ย
เออกูบอกเลยตานี้ของจริง ไอแดงแป๊ดมันเข้าสิ่งแล้วคนดูเราดูเลย
ตาที่แล้วแก้วอร์มมือไง
มาเด้มันก็ต่อยกูเซ่
เออ
มันก็มาเด
เบี้ยวกันดีกันดีกันดีเบี้ยวกันดีกันดีกันดีกันได้จอจอจอเจอเลย
มีตัว
ว่าแน่ตายไปแน่
เอามาดิ่
ตายไปแน ก็มาแน
ไม่ต้องถึงมือ่พี่น้องมาดิ่
ก็มาแน
กูบอกแล้วอย่าให้เอาจริงครับ
ขอบคุณจะบ้าดาวครับ
รู้เรื่อง
เนี่ยจริงนั้นแบบว่าพอจริงก็ไม่ไหวนี่หว่าพวกเนี้ย
เออ
อ่า
ได้เวลาแก้แค้นนะ เจอแชมป์โลกว่ะคุณดู มา
เมื่อกี้มันยิงไว้ใช่ไหมนันที่ขอคืนละกัน
อืมขอคืนละกันตานี้ ขออนุญาตแบบเอาจริงแบบว่าไม่ออมมือเลยนะคุณดู พี่ขอเลยตอนนี้พี่ขอเลยถ้าพี่กดแดงทุกเม็ดก็คือต้องขออภัยด้วย
ใช่เมื่อกี้แดงไม่นิ่งเลยครับเมื่อกี้แดงไม่นิ่งแล้วเบี้ยมแดงเปล่าเมื่อกี้
สวย แดงทุกเม็ดอยู่แล้วครับน้อง
เอ๊ะ
<laughs> เล่นสกาดีกว่าอันนี้
เฮ้ยราคาเหมือนกัน
มา มาเอาปืนเทพเลยแล้วกัน
เสือวอก่อนเสือวอก่อนเอ็นเอ็น
ไป เราไปหารถมอเตอร์ไซค์ดีกว่า ทำจะยัง
เอามาซื้อวอแป๊บ เอาอะไรบ้างอ่ะมีอยู่พันเจ็ดร้อย
เดี๋ยวพี่โดด เดี๋ยวพี่โดด
ซื้อหมวกไอวอแล้วก็
ไม่เอาละ
แค่นั้น
โดดมาขอดูดาวรอ
โอเค มันซื้อไม่ได้หรอ
เห็นไหม ไม่มีคนฟาร์มไปแล้วนะแต่ว่าไม่เห็น
โหได้เหรอ
ของหายอ่ะแต่ไม่เจอคนอ่ะ กระสุนหาย
ดีไปนู่นเลยดีไปนู่นเลยเบมไปนู่นเลยมันมันดีไปหรือเปล่า
นี่ไงโดนไปดิบอกแล้วมันต้องออกมาดิ
สวยสวย
มาดิ นี่แหละไอ้พวกนี้แหละตายไปหนึ่งแล้วนะ
เบมเจ็บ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 
ไหนวะ
อยู่ตรงห้องจุบอยู่ตรงห้องจุบ มันจะหนีมันจะหนี มันออกกระล่างแล้วพี่ออกกระล่างแล้วใต้อีจอด สวยโดนหลักยิงอ่ะ ปักธงใส่ไปแล้วกัน
มาโถมาด
ปักธงใส่ไปแล้วกัน
ิ มาดิ
ฮ่า
มาดิ
ไป ปักไปดีเด้ จัดใจเว้ยจัดใจเว้ยจัดใจเว้ยิ
มาด จะแก้แค้นหรอ จะแก้แค้นพวกพี่หรอต้องไปฝึกมาอีกเยอะครับน้อง
อื ม ไม่ได้กี้กี้ครับไม่ได้กี้กี้บอกแค่นี้เลย
ไปเราไปตรงนู้นต่อเลย
ไปไปไป เดี๋ยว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 
อย่างไงล่ะเจอของจริงไอ้พวกเนี้ย เจอของจริงวิ่งหนีหางจุกตูดหมดอะ ไป
จอจังหวะแต่งตัวหล่อไปไหนวันนี้หรอ
มีใครอยู่หรือเปล่า
มีใครหรือเปล่ามีใครหรือเปล่าเมื่อไปไหนเหรอ
เฮ้ยมีมอเตอร์ไซค์ได้อยู่
ได้ เฮ้ยมีเหรียญโอเคมาไทยมีโอเค
เดี๋ยวไปเอาเหรียญก่อน ไป
ไปมอเตอร์ไซค์ไปมอเตอร์ไซค์กัน
เอามอเตอร์ไซค์แล้วลุยเลยดีกว่า
ยังไม่เจอไปเลยตัวเดี๋ยวมันเรื่อยเรื่อยเด็กออกแล้วอ่ะ
ได้
สองตัวสองตัวตอนนี้เอาไปได้ตอนนี้ต้องเอาไปได้
โอ้ไอตัวนั้นมันตาที่แล้วเราพลาดไง ตานี้เราขอใส่สุดเลยแล้วกัน
เก็บแรงเค้นเอาไว้
ตาเนี้ยพวกมึงก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลยแล้วกัน ไอ้ราชาแดงแป๊ดกับจ๊อดแดงแป๊ดมันเอาจริงแน่
มีแล้วครับ เอ๊ะ
แค่นั้นแหละ
โดนทุกคนแน่เอ๊ะ
เจอแน่
เอ๊ะ เฮ้ยเปิดเลยดีกว่าพี่เปิดล่าเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ลุยดิครับน้อง
เอ๊ะมามาเปิดล่าเลยดีกว่า
กูมีเหรียญป่ะวะเดี๋ยวดูก่อนอ๋อมีมีมีเปิดเองน้อง
มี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 ต้องพี่โอเคโอเค
เราตาร์ทรถรอเลย
เฮ้ยมันยิงอยู่บนขวามันยิงอยู่บนขวา อ่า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 
ไหนตรงไหนจ๊อด
อ่าดาวดาวดาวหนึ่งก่อนดาวหนึ่งก่อน
ดาวแล้วเหรอ
อ่ะ
เฮ้ยมีด้านหน้าอีก
เฮ้ยเฮ้ยอยู่กันหน้าอยู่กันหน้าอยู่กันหน้า เอาเลยนะพี่จะปวดนะเฮ้ยมันวิ่งอยู่ลงโลวิ่งทำไมเหรอวิ่งทำไมเหรอวิ่งทำไมเหรอยิงกับใครอยู่ล่ะฮะ
ดาวเปล่า
เอ๊ะตายตายตัวไกลบีตัวไกลบี เพียมยิงน้อยตัวไกลนะไอ้ตัวเอาให้ เห็นไหมเห็นไหมตัวไกลอ่ะ ไอ้วอลหน้าจอได้
ตรงไอ้บอลใช่ไหม โอเคโอเค
คิดว่าหลบหลังไอ้วอลจะรอดเลยน้องทำไมยิงทำไมมึงเก่งมาใจเหรอเอ๊ะโดนซ้ำเอ๊ะเอ๊ะ ถอยรถก่อนแลกกัน
ปักธงไปน้องปักธง
เออแบบตรงนี้ว่า
ปักธงใส่บ้านอ่า
อ่า รู้จักป่ะไอ้เตะกอลาวคนอื่นช่วยเตะกอลาวเมื่อกี้มึงรู้จักกับเปล่า
เฮ้ยมันรู้จักเปล่าไอ้แถวออลามันอยู่แถวไหน ไอ้มึงเห็นเสื้อคนที่ใส่ไอ้แท็กออลาเปล่า
ไม่ตอบไม่ตอบมันไม่ตอบฟิล์ม
ฮะเห็นหรือเปล่า
มันไม่ตอบ เห็นหรือเปล่าฮะ
นี่ไงโอ้ธงฟาดหน้าแม่งเลยเห็นหรือเปล่าเห็นก็บอกมาน้อง
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม อันนี้มันพูดไม่ได้ต้องเรียกเพื่อนมันมาอ้าวเก่งแข่งขันแข่งขัน
ไปเรียก เอาไปเรียกเพื่อนมาไปเรียกเพื่อนมา
เออเก่งขันอ่านั่นนี่อ่า
ไป อ่า
ตายอย่างทรมาน ไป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 
ขึ้นรถไป
จักคู่ เปิดอีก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 
เปิดดิไปเปิดไปเปิดไปเปิด
มันต้องเจอบ้างแหละ
ต้องเจอแหละวันเนี้ย
เปลี่ยนเปิดจ้าเปิด
เดี๋ยวพี่เปิดเอง
โอเคโอเคนะ อ้าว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 อะไรอ่ะมันทำอะไรอยู่หรอ
ทำอะไรจ้าดู มันทำอะไรมันนั่งทำอะไรอ่ะ
อ้าวทำอะไรอยู่หรอเฮ้ยไปใกล้
เฮ้ย มึงเห็นไอ้แท็กออลาเปล่า
เฮ้ยมันเพิ่งลงเบี้ยมันเพิ่งลงตัวเมื่อกี้เดี๋ยวไปมันเก็บของไปก่อน
เห็นไอ้แท็กออลาเปล่าน้อง
เห็นไหมช่วยแต่กอลาวมึงเห็นหรือเปล่าอ้าวเบี้ย อ้าวอ้าว อ้าว
เอ้ามึงไปขังมันไหนจอร์จมึงขังมันเนี่ย
ใช่เหรอ
ไอ้จอร์จมันติดมันติดมันติดไอ้จอร์จมันติด
เอามาติดเหรอมาติดเหรอมาติดเหรอ เอ๊ ทำไมโอ้ยโอ้ย
ไอ้ไปเห็นไอ้แท็กออลาเปล่าผ่านมาแถวนี้เปล่า
เห็นแล้วบ้าเด็กอเราอ่ะ
เห็นหรือเปล่า
ฮะ
ฮะ เห็นหรือเปล่าน้อง
เฮ้ยมีคนมามีคนจะมามีคนจะมา
พี่จะมาแก้แค้นน้องพี่จะมาแก้แค้น
จะมาแก้แกมาดาวคืนนี้มาดาวคืนมาถึงไอ้แบม ไอ้มาเอาบอลใจ ไอ้ไอ้บอลใจเบียมไหนมาเอาไป
ไอ้เชี่ยเมาล็อกแม่งเลย
เฮ้ยเฮ้ยมาไทยมาไทยมาไทยเรามันติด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 
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกูโดนหลังยิง
หลังเราพี่หลัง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 เอาหลังก่อน
ตรงไหนวะ
หลังอยู่ไหนวะ ไม่มอไซค์มันนอนประจีดิ
แม่งขโมยมอไซค์กูเฉยเลยไอเด็กเวรนั่นน่ะ มันขโมยมอเตอร์ไซค์พวกพี่อะคนดู
หน้าจอหน้าจอพี่หน้าจอหน้าจอ
อุ้ย ไอ้จอร์จอย่าดาวไอ้บอ สวยจอร์จ สวยทำดีจอร์จ
เบี้ยใครโดนใครโดนใครยิงโดนใครยิงไม่มีวอ
สวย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 
ไม่มีวอนะ นะโมพุทธายะมาเอา
นะโมนะโมนะโม ไอ้บอมาเอา
โอเค ดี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 พี่เอลยังไม่เจอมันเลยเด็กของเราอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปหามาดิน้องไปหามาดิล่าเลย
สวัสดีครับพี่ขอเล่นด้วยได้ไหม
เฮ้ยเนี่ยเราขับรถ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 นี่ก็ได้
โอเคได้มันก็มอไซค์ไปเจอแล้วว่ะ
เออ ไอเวรนั้นขโมยมอเตอร์ไซค์กูนะเดี๋ยวมึงโดน
มันวิ่งมาตั้งไกลเพื่อมามอไซค์
ใช่แล้วมันรอดด้วยนะปัญหา
ใช่
ปัญหาคือมันรอดอ่ะ แม่งวิ่งมาตรงๆเพื่อมาเอารถเลย เดี๋ยวมึงเจอ
เราก็คิดว่ามันจะชาร์จเราไง
ไอ้แจกออนเราอยู่ไหน
อยู่ไหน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 
ออกมาดิเฮ้ยใต้วออยู่น้องใต้วออยู่ขวามือขวามือ
โอเคโอเคโอเคพุ่งเลยครับพุ่งเลยอ่ะ
อ่าบนป้อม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 
พุ่งคืนอย่างนี้พุ่งคืนโดนเนี่ย
มึงโดนแน่
เอ๊ะมอไซค์ไกลๆก็มีโอ้เพียบไกลๆไกลๆเพียบเพียบเลย เพียบเราหลังยิงเหมือนกันที่ผายเลย
เอาไม่มีคนอยู่บนป้อมอ่ะ
มี
เอามีนี่หว่า
โอ้โหไม่งโอ้โหโดนระเบิดตัวเอง ต้องขึ้นเลยแหละพี่โอ้ยตัวไก่ยิง
ไอ้โดนระเบิดตัวเอง
ไม่ว่าอ้าวพี่แอลตัวไก่ยิงโอ้โห
ไอ้
โอ้โหมันจะไปไหนวะเนี่ย อ้าวพอหลังยิงได้
ไอ้มองไม่เห็นลูกก็
อ้าวพี่แอลเรามายิงข้างบนยิงอ่ะ ไอ้วอลหมดน่ะแม่งบ้าจัดเลยโดนล่างหน้าหลังอ่ะ ป้อมไกลมันมีไง สวย เบียมรถระวังรถนะเบียมระวังรถไอ้วอลมันเยอะมากโอ้ เบียมต้อง
แอกแตกก่อนแล้วแอกแตกก่อนแล้ว
เบียมไอ้เดี๋ยวแล้วเบียมรถขึ้นรถด้วยระวังระวังหลังอ้าอ้า
แอกแตกก่อนแล้วแอกแตกก่อนแล้ว
เบียมอย่าเบียมอย่า ไอ้ตัวบนมันยิงไม่ได้เฮ้ยด้วยด้วย อ่า
Quadra kill.
ด้วยตายอ่ะไอโอมาที่ตายไปแน่ตายไปแน่อ้า
อะไรว เอง
Quadra kill.
เจ้ามาดิ
ตายตายวันนี้ตายไปแน่ตายไปแน่
อะไรระเบิด อะไรวะเบง โอ้ย
พี่ทำอะไรของพี่วะ
กูสั่งอ่ะ โอ้ไม่ได้ยินเสียงมันวางกับระเบิดเลยกูสั่งยิงมันตายแล้ว